สวัสดีครับ เรื่องราวที่นำเสนอต่อไปนี้ก็คือเรื่องของวงเวียนชีวิต เรื่องราวนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง แต่ชื่อตัวละครและสถานที่เราได้สมมุติขึ้นมา เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนบุคคลที่3เป็นเรื่องที่นายแพทย์วรภูมิ เป็นแพทย์ศัลยกรรมที่มีชื่อเสียง เขาทำงานอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐบาลแห่งหนึ่ง ตอนพักเที่ยงหมอวรภูมิเดินออกไปหน้าโรงพยาบาล ก็ได้พบกับชายวัยกลางคนเข้ามาหา แล้วก็กล่าวสวัสดีคุณหมอ เขากล่าวขอเงินคุณหมอ100,000 บาท เขาผู้นั้นก็คือนายสมาน อดีตแกเป็นภารโรง ซึ่งทำงานอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งรู้จักกับหมอวรภูมิ แกมีอาการทางประสาท เพราะสูญเสียลูกสาวไป ลุงสมานนั่งคุกเข่าลงกับพื้น พูดอ้อนวอน เพื่อขอเงินไปรักษาลูกสาวที่ป่วยหนัก น้ำตาของแกไหลลิน อาบแก้ม ถ้าไม่ได้เงินค่าผ่าตัด ลูกสาวเห็นทีจะต้องตายแน่ๆ ความจริงเงินจำนวน100,000 บาท สามารถรักษาลูกสาวของแกได้ แต่คนอย่างแกจะหาเงินจำนวนมากเช่นนี้ได้ที่ไหน เรื่องมันผ่านมาหลายปีแล้ว 3 ปีผ่านมา ลูกสาวของลุงสมานตายด้วยโรคเนื้องอกในสมอง ทำไมผมรู้เรื่องราวของลุงสมานและลูกสาว ก็เพราะว่าผมเนี่ยเป็นหมอที่รับไข้ลูกสาวของแกเอง ผมปล่อยให้คนคนหนึ่งต้องตายไป ลูกสาวของลุงสมานเป็นโรคเนื้องอกในสมองขั้นแรก มีทางรักษาให้หายขาดได้ เงินรักษาค่าผ่า ต้องใช้เงินเป็นเงินเกือบ100,000 บาท ซึ่งลุงสมานคงไม่มีปัญญาหาได้ และในที่สุดลูกสาวลุงสมานก็ตาย ผมคงต้องมีส่วนรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วย ก็เพราะผมมีเงินทองมากพอ มีพ่อเป็นเจ้าสัว ผมจบแพทย์จากอเมริกา เงินเพียง100,000 เดียวมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับผม ผมเปิดคลินิกย่านสะพานควาย ด้วยเงินทองของพ่อแม่ แต่ผมไม่เคยเห็นชีวิตของคนมีค่า ผมไม่ยอมใช้เงินแสนนั้นช่วยชีวิตหญิงสาวตัวเล็กๆ มนุษย์เราทุกคนรักเงินทองมาก ไม่มีใครเอาเงินไปให้ใครเฉยๆอย่างแน่นอน บัดนี้ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า ชีวิตมนุษย์ทุกคนมีค่าเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเด็กสลัมหรือลูกเศรษฐี และเงินไม่สามารถซื้อชีวิตได้ พ่อผมเป็นมะเร็งที่ปอด เพราะสูบบุหรี่จัด เงินล้านยังไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตของพ่อผมได้ อนิจจา ในที่สุดผมก็ต้องเสียพ่ออันเป็นที่รักสุดบูชาของผมไป ต่อมาเมื่อผมพบกับลุงสมาน ผมจึงคิดได้ ผมจึงพาแกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ผมคิดว่าลุงสมานต้องหายเป็นปกติอย่างแน่นอน เพราะหมอที่นั่นบอกว่า ลุงสมานมีทางหายแต่ต้องใช้เวลาหน่อย ผมรู้สึกดีใจจริงๆที่ได้ช่วยเหลือแกในครั้งนี้ แม้ว่าผมจะช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ผมก็ยังไม่สบายใจเลย เพราะผมยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองของผมได้ ผมไม่รู้ว่าเมื่อผมกลับบ้าน ผมจะพบกับปัญหาอะไรอีก รู้สึกเบื่อบ้าน ผมจะเล่าเรื่องของผมให้ฟัง เมื่อ6 เดือนที่แล้ว ผมเกิดไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง โดยเจอกันที่คลับแห่งหนึ่ง เธอเป็นนักร้อง สาวสวยวัยรุ่นประจำคลับแห่งนี้ เธอสวยและน่ารักมาก ใครๆก็ชอบเธอทั้งนั้น ไม่ว่าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ผมใช้เงินจำนวนมากซื้อตัวเธอมา เป็นของผมคนเดียว เวลานั้นผมมีความสุขมาก ไม่เคยนึกถึงความทุกข์เลย สลิมาบอกผมว่า รักผมมาก และขอให้ผมรักและเอ็นดูเธอให้มากเช่นนี้ตลอดไป ตอนนั้นผมรู้สึกภูมิใจมากที่สามารถแย่งเธอมาจากชายอื่นได้ ผมปรนเปรอเธอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถยนต์ ผมหลงไหลในตัวสลิมามาก จนลืมภรรยาคู่ชีวิตของผม ลืมทุกอย่างแม้กระทั่งลูกชายที่ผมรัก ลูกชายผมเริ่มเปลี่ยนไป เขาคบแต่เพื่อนเสเพล เด็กวัยรุ่นอย่างเขาเป็นวัยอันตรายที่สุด ที่ร้ายยิ่งกว่านั้นคือเขาติดยาเสพติด เพราะมั่วสุมกับเพื่อนเกเร เขาติดเฮโรอีน และมัจจุราชสีขาวกำลังบ่อนทำลายชีวิตเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งเด็กชายคนนั้นก็คือลูกของผม ลูกของผมถูกทำลายจนสิ้นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ความประพฤติ ในที่สุดเขาก็ถูกตำรวจจับตัวได้ ผมแทบช็อกเมื่อได้รับความจริงว่าเขาติดยาเสพติดชนิดร้ายแรง ผมรู้สึกเสียใจที่ลูกของผมเป็นแบบนั้น ซ้ำร้ายภรรยาผมโกรธผมมาก หน้าผมเขายังไม่อยากมองเลย เธอบอกว่าผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายต้องเป็นเช่นนี้ บอกให้ผมรับผิดชอบเรื่องนี้ ผมกลุ้มใจภรรยามาก ยิ่งต่อว่าและด่าทอผมทุกวัน ผมก็เลยกลับไปหาสลิมา เพราะคิดว่าที่นั่นจะทำให้ผมเลิกกังวลในเรื่องลูกชาย เมื่อถึงบ้านแล้ว จอดรถยนต์ข้างนอก เดินเข้าไปในบ้าน ประตูห้องสลิมาไม่ได้ล็อกไว้ ผมคิดว่าเธอนอนหลับ แต่ทว่าภาพที่ผมเห็นนั้นยิ่งทำให้ผมเกือบเป็นบ้า เมื่อผมรู้ว่าสลิมาสวมเขาให้ผมเสียแล้ว เธอกอดอยู่กับชายชู้อยู่บนเตียงนอนที่ผมเคยนอนกับเธอ ผมตะโกนไล่คนทั้งสองออกจากบ้านไป เธอไม่แยแสผม บอกว่าไปก็ได้ เพราะเบื่อผมจะแย่อยู่แล้ว ผมเพิ่งตาสว่างและต้องขอบใจเธอเป็นอย่างมากที่ด่าผมแบบนั้น มันทำให้ผมคิดได้ ไม่มีใครดีกว่าภรรยาของผมเป็นแน่ ผมรีบกลับบ้านทันที ภรรยาผมไม่ยอมให้อภัยผม เธอหนีกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ เวลาต่อมาเธอโทรบอกผมให้ไปหย่าจากเธอที่อำเภอ ตอนนี้ทุกคนพากันทิ้งผมไปหมด ด้วยความกลุ้มใจผมจึงหันไปพึ่งเหล้า เหล้ากลายเป็นเพื่อน ดับความกลุ้มใจให้กับผม ยามนี้เหล้ามันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เท่าที่ผมมี ในเวลานี้กลับออกมาจากร้านเหล้าด้วยอาการมึนเมา ทันใดนั้น เสียงของแข็งกระทบอย่างแรงเข้าที่ศีรษะผม จนสติสัมปชัญญะผมดับวูบลงไป ผมถูกคนดักตีที่หัวจนสลบ พลเมืองดีคนหนึ่งพาผมส่งโรงพยาบาล ผมรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วศีรษะ สมองของผมกระทบกระเทือนอย่างหนัก ผมต้องหยุดงานที่คลินิก ผมเพิ่งประจักษ์ว่า เงินนั้นไม่สามารถซื้อทุกสิ่งที่เราต้องการได้ ลูกชายของผมลงแดงทำร้ายตัวเองจนต้องตายลง ภรรยาของผมเสียใจมาก เธอหนีไปอยู่กับพี่สาวที่ต่างประเทศ โดยเธอไม่ยอมให้อภัยผม เงินก็ซื้อภรรยาผมไม่ได้ แต่เงินนั้นซื้อชีวิตลูกลุงสมานได้ แต่เขาไม่มีเงินและผมก็ไม่ได้คิดช่วย ขณะที่หมอหนุ่มกำลังอยู่ที่หน้าคลินิก ชายชราคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเขา พร้อมยกมือไหว้ เป็นลุงสมานนั่นเอง ผมรับไหว้พร้อมทั้งกล่าวขอโทษ ลุงสมาน ลุงสมานกลับขอบคุณผมที่ช่วยพาแกไปรักษาจนบัดนี้อาการประสาทของแกเป็นปกติแล้ว ขอบคุณจริงๆครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออก เมื่อรู้ความจริงว่า เงินของผมยังมีค่า มีความหมายที่จะช่วยเหลือคนอย่างลุงสมานได้ และต่อไปนี้ผมจะใช้เงินและกำลังความรู้ที่ผมมีอยู่ ช่วยเหลือสังคมต่อไป ผมตั้งใจอย่างนั้นจริงๆครับ